สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ ผักกาดรูปหัวใจนะคะ กำลังงามออกมาใหญ่อยู่นะคะผักกาด ยังไม่ห่อนะคะผักกาดห่อรูปหัวใจนะคะ กระหล่ำห่อรูปหัวใจรูป <laughs> เนี่ยนะคะ ยังไม่ห่อเดี๋ยวก็คงจะห่อนะคะ อีกไม่นานนะคะ อาทิโชคออกดอกก็เหรอ นี่ก็ผักนะคะ อันนี้ชาร์ตเนี่ยไปต้มจืดอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ ต้มกระดูกหมูต้มจับฉ่ายนะคะ อันนั้นก็ลาดิดนะคะ วันนี้มีคนรดน้ำสุดหล่อนะคะ เนี่ย สั่งตรงมาเลยนะคะ หอมใหญ่หอมใหญ่ก็จะได้กินแล้วนะคะ อันนี้หอม หอมใส่ยำนะคะ หอมแดงเขาเรียกหอมอะไรหอมอินเดียหรือว่าไง
หอมแขกอะ
หอมแขก มันหวานนะเขาใส่สลัดใส่อะไรนี่หอมใหญ่นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะได้กินหูได้แล้วนะคะ อันนั้นก็กระเทียมนะคะ กระเทียม มีคนรดน้ำพิเศษนะคะ อันคลิปเก่าที่เราลงไว้ว่า ต้นในเนี่ยที่เรามาลงวันนั้นเดี๋ยววันนี้ขึ้นแล้วนะ
แป๊บเดียวเอง
อะไร อะไร
บีทรูท
บีทรูท เคยลงคลิปว่าปลูกบีทรูทวันนี้มา
ไม่ถึง
งามสะพรั่งเลยนะคะ
<laughs>
งามสะพรั่งกับหนุ่มคนนี้นะคะบีทรูท
ปลูก ปลูกด้วยใจ
ปลูกด้วยใจเหรอปลูกด้วยใจรัก
ปลูกด้วยใจ
อันนี้คนรักโดยตรงเลยนะ เธอนี่ถ้าเกิดแบบว่า ไม่ชีวิตไม่พลิกผันมาอยู่เมืองนอกได้ทำเกษตรไปแล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
ถ้าพลิกชีวิตไม่พลิกผันได้มาอยู่เมืองนอกทำเกษตรไปแล้วมั้งที่เมืองไทย
เออ
เพราะว่ามีที่เยอะ อันนี้บีทรูทที่ หนุ่ยเขามาปลูกไว้นะคะ นี่งามสะพรั่งเลยนะคะ เนี่ย เขาไปกินกับสลัดนี่เอามาทำน้ำบีทรูทมันมีวิตามินเยอะนะบีทรูทเนี่ย ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเข้าไปดู YouTube นะคะ ว่าบีทรูทเขาเอาน้ำมีวิตามินอะไรมั่งแก้โรคได้หลายโรคนะ แต่อาหารนี่เขาก็มาหั่นฝอยๆใส่สลัดนะที่เห็นแล้วก็ ถ้าคนไทยนะหนุ่ยก็เอามาต้มจิ้มน้ำพริกเลย <laughs> แต่ฝรั่งบางคนที่เขาไม่ชอบเพราะว่ามันมีสีเยอะ
ใช่สีมันจัด
สีมันเลอะจานอะไรเงี้ย เวลาอยู่ในจานอาหารแล้วมันจะเลอะจานนะคะ อันนี้ผัดทานตะวันเพี้ยเบี้ยมัน มาจากดินนะคะ ทานตะวันนี่นะดอกสวยมากเลยเนี่ย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะย้ายไปให้มันเป็นแถวแถว
อันนี้ออกมาประมาณ2-3ดอกแล้วเนี่ย
อาจจะโชคนี่ดอกมันสวย
ดอก
มันเป็น ของอิตาลีเนี่ยเขาชอบทำอาหารพี่เนี่ยกินไม่เป็นเนี่ย ของ แครอน
กินแค่ใจมันเฉยๆเหมือนกับ
อันนี้นะคะ ดอกไม้ foxglove มาปลูกไว้ที่สวนผักนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็มีสองสีผสมกันขาวกับชมพู ก็มาผสมกันก็สวย ดอกอันนี้ถ้าเราไปอยู่ในต้นหนึ่งเลยเดี๋ยวมันก็จะกระจายไปทั่ว ปลูกปีเดียวแล้วหลังจากนั้นไม่ต้องปลูกอีกแล้ว มันก็จะกระจายไปทั่ว ตอนมาที่สวนผักก็มีอยู่ต้นเดียวมาต้นเดียวเหมือนกัน ตอนนี้ก็กระจาย ตอนแรกถอนทิ้งไปเลยนะ เพราะมันมองดูไม่งามพี่เลยถอนที่แท้ พอมันมีดอกแล้วมัน สลัดปีนี้ไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เด็ดกินไปได้ทุกวันนะคะวันละหน่อยนะคะ อันนี้ก็ สำหรับแปลงผัก กระถางเล็กนี่เราใส่อะไรนี่คือซาลารี่นะ ซาลารี่ถ้าเรามาต้มจืดอะไรนี่ก็ใส่ได้ยำอะไรเนี่ย
ขึ้นช่ายฝรั่ง
ขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ ก็แค่นี้นะคะ กับป้าอ้อมสวนผักนะคะ ถูกใจกดไลค์กดติดตามให้ป้ามั่งนะคะ ให้ป้าได้แสน sub ไวๆนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งได้มา2,000 กว่า sub แต่คนก็ไม่ค่อยมีคนดูมากนะ ขาดชั่วโมงอยู่นะคะ ช่วยเข้ามาดูหน่อยนะคะ
เออวันนี้ลืมเอาไอ้นั่นมา
ทำมั่งไม่ทำมั่ง
มันเป็นใยสำหรับใส่มาโปะเนี่ย เขาให้มาแต่ว่าผมลืม
ที่ไหนที่การ์เด้น
ที่การ์เด้นเซ็นทรัล
โอ้เขาก็รู้จักให้ก็รู้ว่าชอบใช่ป่ะ
ไม่เขาเป็นห่อสำหรับกันกระแทกมัน เขาก็เลยให้
อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะคะ แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ
เอาผักถุงที่ไหนป่ะ
ถุงในนั้นนะมีเตรียมมาให้